โอ้ เช้าเช้า วันที่ยี่สิบ มีนาสองพันห้าร้อย หก สิบเจ็ดครับ กับ รอยกลิ่นไอ ของฝน ที่เทลงมาเมื่อคืนนี้นะครับ ให้พืช พันธุ์ธัญญาหาร ได้สดใส ชุ่มเย็นครับ นกต่าง ดีอกดีใจ ได้ สาย แห่งฝนโปรยปลาย ชุ่มเย็นใจนะครับ โอ้สิงคู่ อยู่หน้า พื้นที่ธรณีสงฆ์ วันหลังคงไปถ่ายเอา ภาพ ที่สมบูรณ์สวยงามอีกครั้งครับ ตอนนี้เห็นแต่ด้านหลังไวๆนะครับ อ้อสวยครับสวย บรรยากาศเช้าๆ หลังจาก ฝนซัดลงมาเมื่อคืนนี้นะครับ ฟ้าหลังฝน ฟ้าหลังฝนคนจะสดชื่นเป็นไง ฟ้าหลังฝนคนจะสดชื่น นะครับดอก ดอกเขาก็ได้รับ ไอแห่งฝน กลีบดอกเลย เช้าๆไปหน่อยนะครับ เนื่องจากโดนฝน สาดกระเซ็น ไปดูทางพื้นที่นี้หน่อยนะครับ ลีลาวดี ได้น้ำชื่นฉ่ำแล้วนะครับ หน่อยคงผลิใบ ให้ได้สวยงามออกดอก ชูช่อ ขอไปดูทาง ไก่หน่อยนะครับ โอ้ แมงเม่า แมงเม่าออกเลยนะครับ โอ้ยครับ ธรรมชาติ นกร้องเจียวจ้า นกร้องเจียวจ้าวเจียวจ้าวเลย โอ้ ผมปล่อย ดูทีไรก็สวยทุกครั้งไป ตามไปดูไก่ก่อนนะครับ โอ้แมงเม่า แมงเม่านะครับ โอ้แมงเม่าออกเยอะเลย อืม สมอนแคท มอนแคท โอ้เขาไม่ได้เอาอาหารมาเลยลูก ฝนตกจะนอนไหน ฝนตกนอนไหนลูก ฝนตกนอนไหนลูก ฝนตกนอนไหนเอ่ย โอ้อ่าอ่าลงลงลงดู ข้าไม่ได้อาหารมาเดี๋ยวค่อยค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินข้ามาดู ข้ามาดู พื้นที่ก่อน เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ฝนตกโอ้ นี่คาด ถาดคาดหล่นลงมา รถนี้ โอ้อ้อยได้น้ำ ฝนนี่โอ้ชุ่มฉ่ำไปนาน ชุ่มฉ่ำไปนาน ไว้นี่กัน ไปว่ากัน เสียงนก โอ้เจ้าตัวไปโน่นแล้วไปแล้วไปแล้ว บินพลับไปแล้ว ประคองต้นนี้ไว้ คองต้นนี้ไว้ครับ โอ้โหกินพอมาแล้ว ผลงานของเขาเจ้าไหน กินลูกมะละกอเกลี้ยงเลย มาช่างเขา ช่างเขา ไปเขากินโอ้ ดูครับเนี่ย ปลาผุบๆเลยนะครับ โอ้ปลาเยอะเลยนะ โอ้ปลามากับน้ำนะครับ โอ้ปลาเยอะปลาเยอะ ปลาอะไรเนาะเนี่ย พับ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 เลยอ่ะ อืม